หนาวหนาว ฮะ อะไรครับ
เร็วเร็วอยากได้ ผู้ใหญ่ คุณเล่น
เอาถ้วยใหญ่ ครับ อืม
พี่โจ้วันนี้มีข้าวมันไก่
ไม่มีลูกวันนี้ไม่มีข้าวมันไก่นะคะ จ้า
พี่ โจ้ไม่ตัง
ไปแลกในร้านเลยลูกขอบคุณครับ จ้ะของหนูเท่าไหร่ลูกจ้าช้อนอยู่ทางนี้นะลูกนะ อ่าขอบคุณค่ะ
ไม่มีข้าวมันไก่แต่มีน้ำจิ้ม เอายำ
เออใครคือมันเคยมีคนถามไงบอกว่าอยากมีน้ำจิ้ม ก็เลยเอาไว้เผื่อใครชอบก็ตักเลย
เอายำสิบบาท
อายำสิบบาท เอาถ้วยใหญ่ไหม
เอาตัวใหญ่เลย
โอเคเลยจ้ะ
แล้วเอายำอ่ะ
มา ไม่ใส่พริก อ่ะขอบคุณค่ะ ตื่นหรือยัง
กูยังมีสิบบาทอยู่ พี่บอกไม่อยากไปเรียน
ฮะ
พี่บอกว่าคัมภีร์จะขาย
จริงเหรอ
เอายำสิบครับไม่มีตังค์กินอีก
จ้า
ก็กูยังมี กูยังมีแบงค์ ใช่คนนี้
จ้าขอบคุณคร
เร็วไปเลยัพี่ไปเร็ว
บ เอาอะไรเลือกเลยค่ะ
ผมก็เต็งข่าวไปอ่ะ
เอายำห้าบาท
ยำห้าบาทเอาอะไรเลือกเลยอายำห้าเอาอะไรเพิ่มไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เอาย่ำคอม
จ้า เอาอะไรครับ พี่ชายพี่หั่นผักบุ้งแล้วก็ทอดหมูกรอบให้หนู
ผักเต็มถังอยู่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูทอด
ท้องพี่ชูก็ไปไม่ได้
สู้ปวดท้อง
อ่ะ ขอบคุณครับ
ปวดท้องจริงปวดท้อง
เอาอะไรครับ ห้าบาทหรอกจ้ะเอาช้อนหยิบเองเลย
มีอะไรมาไม่รู้อ่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
ปวดท้องก็เลย
อืม เอาอะไรคะสาวน้อยชมพู่ เอาอะไรอีก
อืม
อืม
เอาใส่
เอาถ้วยใหญ่เหรอลูก ฮะ ไปปรุงเลย
จะส่งไหม
ฮะ
มันใช่หนูไม่มีตังค์
โอ้โห วันนี้สวยจังเลย ไม่เห็นใจ
สิบห้าแล้วก็ไม่ใส่อีกเลย
มีหนุ่มเลยจริง
ใครบอกไปทะเลาะกันอยู่หลัง
เลย
เอาใส่ถุงให้มันเร็วๆ สายแล้วเข้าแถวกันหมดแล้วมั้งน่ะ
เอาไปเลือกข้าวด้วย
ข้าวด้วยช้อนด้วยเราข้าวหมูทอดนะ ข้าวกะเพราก็ได้ ช้อนไม่เอาไง
ช้อนไม่เอา
ตัวยำข้าว
ไวมันนะ ถ้ามีคนไปไปทำยังไงอ่ะ
อายุก็ไม่ไปหรอกมาเอาอะไรลูกเลือกเลย
อายุก็ เอาสายอายุไม่ได้หรอก
เลือกเลยจ้ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ เอาอะไรเลือกเลยค่ะ
วันนี้ไม่ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาพ่อไป
ถ้าไม่ไปก็ต้องไปส่งไอ้ประกันชีวิตอ่ะ
เดี๋ยวไปพาพ่อไปนั่น
ไปไหน
พรุ่งนี้เหรอได้พาดูรถ
ไปไหน ยี่มหาเศรษฐี
<laughs>
รอหวยออกอย่างเดียว อ่า ขอบคุณค่ะ โอ้เนาะสิบบาท
หน่อยยัง
ยำอืม
À từ
เออ
ờ ờ hết đâu hả?
นะ
อ่ะฮะจ้ะ
Ờ hết đâu hả? Ờ ờ là má má.
เออ
<laughs> จ้า ขอบคุณค่ะ
ถ้าเสาเก่ามันตกก็ไม่เป็นไร